แกเป็นใคร คุณวี เมื่อไหร่แกจะหยุดฆ่าคนสักที คุณบอกว่าคุณรักคุณกวินนะแต่คุณไม่เคยทำเขาเสียใจเลยนะ คุณรู้ไหมว่าเขาเจ็บเขาทรมานมากแค่ไหนเขารักคุณเป็นแม่คนหนึ่งเลยนะ แต่เขาต้องเก็บความรู้สึกเกลียดคุณเอาไว้ที่รู้ว่าคุณฆ่าแม่ของเขา
วินก็ไม่เคยเกลียดฉัน
ยอมรับความจริงเลย ไม่มีใครเขารักฆาตกรอย่างคุณหรอกฆาตกรอย่างคุณต้องอยู่ในคุก ฉันจะจับแกเข้าคุก
จะไม่มีใครจับฉันเข้าคุกได้
คุณครับ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่เป็นไรจริงๆค่ะ
วีรนาถปลุกจะมาฆ่าแกถึงที่นี่ทำไมแกไม่แจ้งตำรวจ
นั่นดิ แกปล่อยไปได้ยังไงอะเรื่องนี้แกยอมง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะ
ฟังก่อนที่ฉันยังไม่ทำอะไรเพราะฉันจะส่งหลักฐานทุกอย่างให้ตำรวจ เพื่อยืนยันว่าวีรนาถไม่ได้เป็นบ้า เขาจงใจจะฆ่าคนในขณะที่เขามีสติ
แล้วแกมีหลักฐานอะไร
ภาพจากกล้องวงจรปิดของคอนโดและกล้องหน้ารถของฉัน เมื่อไหร่แกจะหยุดฆ่าคนสักที ฉันจะจับแกเข้าคุก
จะไม่มีใครจับฉันเข้าคุกได้
ทีนี้ถ้าเราหาตัวพระพายเจอก่อนคุณวี คุณวีก็ไม่มีทางรอดแน่นอน ไม่รับสายเหรอคะ
มาทำไมอะ
ก็มาดูว่า หลังจากเมื่อคืนเนี่ยคุณเตลิดหนีไปไหนหรือเปล่า คุณออกจากบ้านไปได้ยังไงคะ พายช่วยคุณเหรอ
ไม่มีใครทั้งนั้น
ชนลดาช่วยคุณเหรอ
ฉันบอกแล้วไงว่าไม่มีใครทั้งนั้นน่ะ นาบี แกต้องการอะไรกันแน่ฮะ จะทำอย่างนี้ไปทำไมฮะอยากแจ้งตำรวจก็จับเลยนะแจ้งตำรวจที่จับฉันเลยอย่ามาเล่นสงครามประสาทกับฉันอย่างนี้
นาบี มาที่นี่มีอะไรหรือเปล่า
ที่หนูมาวันนี้เนี่ยเพราะว่าหนูจะเอาเอกสารที่คลับมาให้เซ็นค่ะ
ได้สิ
เห็นตำรวจบอกว่า ศาลสั่งให้คุณวี ไปวินิจฉัยโรคใหม่ ใช่ไหมคะคุณอา
ใช่
งั้นก็ขอให้เรื่องนี้จบด้วยดีนะคะ ขอให้รอด
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่กระซิบบอกรักเธอคิดถึงเธอมากแค่ไหน